สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เอาเป็นวันดีมากๆ เนาะ วันที่ 30 นะ ราหูอม ตกทุกข์ได้ยาก <laughs> ลำบากหัวใจนะครับ ลำบากหนอแตดด้วย จะไม่พ้อของตลอดไป <laughs> ข่าวดีๆ นะครับพี่น้อง มีข่าวดีมาบอก โอ้ นะครับ จะเป็นข่าวร้ายของใครก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง FC
โดนไหม โดนไหม
โดนไหม โดนไหม โดนไหม โดนแน่ <laughs> กูบอกแล้ว ค่าประเมินความเสียหายกูก็บอกแล้ว มันออกแล้ว อันนี้ก็คิดว่าจะรอด มันไม่รอดครับพี่น้อง FC นะ ข่าวด่วนครับ สายลับ 009 โทรมาแล้วนะครับ พี่น้อง FC ได้ข่าวว่าแปลงที่สองก็ไม่นานหรอกนะครับ <laughs> เนาะ ขอเวลาอยู่นะ งานเยอะ <laughs> งานเยอะ ใจเย็นๆ นะจ๊ะนะ ได้ทำงานแน่นอนแหละ ทนวยนะ ได้เงินแน่นอน ใจเย็นๆ สู้ถึงสามศาลนะ สู้ถึงสามศาลนะจ๊ะ พี่นิตยาสวัสดีครับ <laughs> คุณกัญญากร คุณบุญรัตน์สวัสดีครับนะ กดไลค์ด้วยนะครับ พี่น้อง FC นะ เป็นยังไงล่ะครับ พี่น้อง FC เป็นยังไงล่ะทีนี้ กูบอกแล้วนะ กูบอกแล้วนะ มันไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยครับ การที่ไปขอความเป็นทงเป็นธรรม <laughs> จะไปขอให้ลูกความตัวเองติดคุกนะซะมากกว่า <laughs> โอ้ย ค่าปรับก็มหาศาลครับพี่น้องเอ้ย FC แต่ที่สำคัญนะครับ มันเกินไปจาก 5 ไร่นะครับ ได้ยินข่าวว่าเขาจะแจ้งความเพิ่ม ได้ยินว่าเขาจะแจ้งความเพิ่มเติมครับพี่น้อง FC <laughs> จะหลายกรรมหลายเวรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะอะไรครับ ทนวยมึงไปหมิ่นประมาทเขา ไปใส่ร้ายใส่ความเขา ว่าเขาไม่ดูดีๆ ก่อน อ้าว ถ้าเขาไม่ดูดีๆ เขาจะแจ้งความกล่าวโทษเหรอ นะครับ พี่น้อง FC นะ ใช่ไหม นะ ได้ยินแว่วๆ มานะ เขาจะอะไรครับ <laughs> เขาจะแจ้งความกล่าวโทษอีก <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ปีนี้ปีอะไรเนอะ ทำไมมันซวยจังเลย <laughs> ไปสูตรรดน้ำแปดวัดก็บ่เซา <laughs> ไปพรมน้ำมนต์น่ะ แค่บาทหนึ่งน่ะมันบ่พอน่ะ ใส่บาตรน่ะ ใส่ขันนั่นน่ะ มันบ่พอเลย มันต้องผสมใส่โอ่ง คทส เลย <laughs> มันต้องลงผายน้ำล้นสะอาดนั่นน่ะ แช่อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นน่ะ แช่หวานก็บ่อยู่ <laughs> แซ่หวานกะบ่อยู่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ มุดหัวปุลุลุบปุลุลุบคือเป็ด <laughs> แจ้งเพิ่มอีกตายแน่นอน <laughs> โอ้ย มึงนอนให้มันหลับนะ หลับให้สบายนะ สิแตกข้าวให้มันอิ่มนะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC แล้วมันจะมีกะจิตกะใจไหมครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ น้ำมนต์ก็ซ่อยบ่ได้แล้วครับนะ ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับพี่น้อง มันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ ทุกคนก็อะไรครับ ได้รับข่าวดีนะ ในเมื่อพี่เก่าออกมาเปิดแล้ว ในวันที่ 30 เมษานะครับ จะเข้าเครื่องอะไร เข้าเครื่องประหารหัวสุนัข <laughs> นะ จะไปเข้าเครื่องประหารหัวสุนัขนะครับ พี่น้อง FC แล้วในเมื่ออะไรครับ ในเมื่อมีการสั่งฟ้องปั๊บทีนี้ แล้วจะทำยังไงต่อครับพี่น้องเอ้ย ประกันตัวสิครับ ก็ประกันตัวแหละครับ พี่น้อง FC ถ้าอะไรครับ ถ้าอะไร ค่าความเสียหายมันเยอะ ก็ประกันตัวแพงนะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านนะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ อันนี้จะเล่าให้ฟังนะ นะครับเนาะ นะ ป้าแมว สวัสดีครับ
ที่ปรึกษา ที่ปรึกษา อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องเงิน มาเตรียมตัวด้วย
ที่ปรึกษาบ่ อ๋อ เอาที่ปรึกษานะ จะไปสนใจเรื่องอื่นนะ จะไปร้องเรียนนั่นนั่นนี่นี่นะ <laughs> นะครับ พี่น้อง FC จะไปสนใจเรื่องอื่นนะ มาสนใจเรื่องของลูกความตัวเองก่อนนะ อย่าไปหาวิธีหาข้ออ้างนะ อย่ามาพูดว่าวันที่เจ้าหน้าที่ลงนี่ ผมไม่ได้มานะฮะนะ ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาบันทึกวิดีโอไว้นะฮะนะ อย่าไปพูดแบบนั้นนะ ใส่ใจด้วย ไม่ใช่ว่ารับเงินแล้วหายจ้อยนะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ก็ไปทำคอนเทนต์ครับ
เตรียมหลัก
คอนเทนต์หาแดกหากิน เตรียมหาหลักทรัพย์ไว้ซะ ถ้าเตรียมไม่ทันนะนอนคุกนะจ๊ะนะ นะครับ แก้วจ๋านะ <laughs> ไปนอนอยู่ในมุ้งสายบัวนะจ๊ะ นะครับนะ จะเข้าไปอยู่ในลูกกรงนะครับ พี่น้อง FC อย่าไปผูกคอตายเหมือนเขานะ อย่าไปผูกคอตายเหมือนเขานะ จะเอาอะไรผ้าขนหนูเข้าไปด้วยนะ <laughs> ผ้าขนหนูให้แน่ สิไปซับน้ำตา แต่เผลอๆ ไปยักคอตายอีก บ่เป็นจั่งซั้นเด้อ นะ นั่นไงครับพี่น้อง เวรกรรมทำงานแล้ว ทีนี้เป็นอะไร เป็นจั่งใดล่ะจ๊ะ หมอนิดสวัสดีครับ คุณมามี่สวัสดีครับนะ วันนัด 30 30 เป็นวันดับครับ เป็นวันตายคืนครับพี่น้องเอ้ย
มื้อเดือนดับบ่
เออ มื้อเดือนดับนะครับ แสงเดือนนะครับ ออกเป็นสีแดงนะครับ พี่น้อง FC นะ นะ มันจะเกิดเหตุอะไรครับพี่น้อง ทีนี้ เกิดอะไรครับ มันจะเป็นยังไงครับ โอ้ย ตายแล้ว
วัน เป็นวันพุธเนาะ
ราหูอมบัดนี้ ราหูอม ตกทุกข์ ปีนี้ จะติดคุกนะนี่ จะติดคุกนะเดือนนี้นะ ปีนี้วันแห่งปีแห่งความซวย ปีแห่งความซวย <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC แต่ไปสูดรดน้ำก็บ่พอเด้อค่ะเด้อ โอ้ นะ มันต้องอาบเลยครับ รถๆ นั่นน่ะ เฮ็ดอ่างเงี้ยน่ะ คือองค์ คสช. พุ้น ลงผายน้ำล้นพุ้น เออ
มันเป็นวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย
เอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง FC โอ้ มื้อมันเนี่ยเนาะ
สแต็กบ้านสแต็กเมือง
โอ้ เป็นวันบริโภคไทยบ่ บ่สิแตกบ้าน สิแตกเมือง สิแตกป่าสงวน สิแตกเนี่ยบ่สิแตกเนาะ ไปสิแตกไม้ สิแตกตอ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ นี่มาใส่ใจลูกความนี่กำลังจะติดคุกนี่ นี่ เจ้าโจ้นี่ <laughs> กำลังสิติดคุกนี่ หาเงินประกัน หาหลักทรัพย์ไปถ่าแหม เออ หาหลักทรัพย์ไปถ่าเถอะแม่ อาจจะไปพ่อวอแพ่แว่ไปเฮ็ดแนวอื่นจังใด โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC ประเมินความเสียหายก็ออกหมดเลยได้บัดนี้ครับเว้ย
พร้อมแล้ว
ก็ยังว่าบ่พอ 30 มื้อเป็นจั่งใดรู้เรื่อง ก็ยังว่ารู้เรื่อง สายรับรายงานมาแล้ว ราชการไม่หยุด 1 กุมภา เออ 1 พฤษภาใช่ไหม โอ้ย ตายแล้ว แรงงาน แรงงานมาแล้ว